สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดเรื่องราวจากละครกรงกรรม ทำไมต้องเป็นโสเภณีจากตาคลี นครสวรรค์ เปิดเรื่องราวจากละครกรงกรรมหลังฉายวันเดียวแต่ฮิตติดเทรนด์ทั้งโลก พร้อมเผยเรื่องจริงจากอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ในยุคปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ธุรกิจสถานเริงรมย์โสเภณีกลายเป็นที่เฟื่องฟูในอำเภอแห่งนี้ เพียงแค่ละครเรื่องกรงกรรมฉายไปตอนแรก ก็สร้างปรากฏการณ์ฮิตติดเทรนด์ระดับโลก ด้วยเรื่องราวที่สนุกสนานสอดแทรกสาระ และเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของเบลล่าราณี ที่มารับบทเป็นเรนูโสเภณีแห่งตาคลี ทั้งนี้เรื่องราวของโสเภณีแห่งตาคลี เคยถูกบันทึกไว้ในหนังสือเรื่องตาคลี น้ำตาไม่มีเสียงร้องไห้ ของรงวงสวรรค์ที่กล่าวถึงบรรยากาศของอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ในยุคปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศไทยเปิดบ้านต้อนรับการมาถึงของสหรัฐอเมริกา ที่เข้ามาตั้งฐานทัพในไทยในหลายจังหวัด เพื่อเข้ามาทำสงครามปราบปรามคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยในช่วงนั้นสหรัฐอเมริกาได้เลือกอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เป็นหนึ่งในที่ตั้งฐานทัพ และทำให้บรรยากาศในอำเภอนี้คึกคัก ผู้คนหลายคนมุ่งหน้าไปที่ตาคลี เพื่อหวังจะกอบโกยผลประโยชน์จากเงินสกุลดอลลาร์ และส่งผลให้อาชีพค้าบริการทั้งชายหญิง โสเภณีแมงดา คนขี่สามล้อรับจ้างบาร์เทนเดอร์ หาบเร่แผงลอย เฟื่องฟูขึ้นมาในทันที ทั้งนี้ในหนังสือดังกล่าวได้บันทึกเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์เอาไว้ และจะเห็นได้ว่าภาพบรรยากาศในละครเรื่องกรงกรรม แทบจะถอดออกมาจากยุคนั้นสมัยนั้นไม่ผิดเพี้ยนเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ